สวัสดีค่ะ วันนี้เรายินดีนำเสนอบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีมาก วิวภูเขาสวยๆ อยากให้มาดูด้วยตนเองมากๆเลยค่ะ เป็นบ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีแอร์ 3 เครื่องค่ะ ปลูกต้นสักไว้แล้ว 400 ต้นนะคะ อายุ 14 ปี ที่ดินถมเต็ม เป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนเลยค่ะ ในบ้านมีบ่อปลาคาร์ฟ นอกบ้านขุดสระนะคะ เป็นรูปตัว M ค่ะ คุณผู้ชมจะเลี้ยงปลา หรือทำบ่อบัวก็สวยมากเลยค่ะ เนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวานะคะ ขาย 4 ล้านบาท สนใจโทรหาคุณต้นด่วนเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกคลิปหน้า อย่าลืมรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ